มาแล้วมาแล้วนะคะ วินาทีดาวนั่นเองนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าเราจะรวบรวมนะคะ เรื่องราวของเส้นทางสู่การเป็นดาวของนักแสดงดาราแต่ละคน
ใช่แล้วนะคะ
กว่าเขาจะมาถึงจุดนี้ได้ต้องเจออะไรมาบ้าง แล้วก็จุดเริ่มต้นมาจากไหนนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ คุณผู้ชมอย่ารอช้าเลยดีกว่า วันนี้จะเป็นวินาทีดาวของใครไปชมกันเลยกับช่วงวินาทีดาวค่ะ
วินาทีดาวของเราในวันนี้จะพาไปรู้จักกับหนุ่มคนนี้หนุ่มหมาก ปริญพระเอกดาวรุ่งที่ไม่ว่าจะมีข่าวเช้าแค่ไหนก็ไม่สามารถหยุดความฮอตของหนุ่มคนนี้ได้เลยจริงๆหลายๆคนก็คงอยากทราบแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าหนุ่มคนนี้เขาได้ขึ้นแท่นมาเป็นพระเอกอันดับต้นๆของเมืองไทยได้ยังไงไม่รอช้าไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้สำหรับหนุ่มหมาก ปริญซึ่งหนุ่มคนนี้ก็ได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางบันเทิงด้วยการเริ่มถ่ายโฆษณาและมิวสิกวิดีโอจากนั้นก็ประเดิมละครเรื่องแรกด้วยการรับบทเป็นพระเอกประกบคู่กับนางเอกใหม่อย่างสาวมิ้นท์ณัฐวราจากเรื่องเงารักลวงใจและวินาทีที่ทำให้หนุ่มหมากได้กลายมาเป็นซุปตาของเมืองไทยก็ได้เกิดขึ้นเมื่อหนุ่มหมากได้ถูกเลือกเป็นหนึ่งในสี่ของพระเอกในละครซีรีส์ชุดสี่หัวใจแห่งขุนเขามาเรื่องนี้รับรองว่าไม่มีใครจะไม่รู้จักจริงไหมล่ะคะเพราะว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นการแจ้งเกิดซุปตาหน้าใหม่ของวงการบันเทิงหลายคนเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะหนุ่มบอยปกรณ์และหนุ่มหมาก ปริญนั่นเองค่ะสำหรับในซีรีส์เรื่องนี้หนุ่มหมากได้ประกบคู่กับสาวมิ้นท์ชาลิดาในเรื่องปฐพีเล่รักและจากเรื่องนี้เองทำให้หนุ่มหมากเนี่ยดังดังดังและดังกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ดวงใหม่ของวงการบันเทิงไทยในทันทีจากซีรีส์เรื่องนี้เองส่งผลให้หนุ่มหมากเนี่ยได้กลายเป็นหนึ่งในซุปตาร์ลูกรักของช่องโดยมีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ชมกันอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะ
งั้นหน้าที่ของหัวใจ ฉันก็คงจับเธอส่งตำรวจไม่ได้หรอก เพราะฉันรักเธอ
คุณปัตตภี
ถ้าหากว่าเราพูดกัน คงไม่ทำให้สองเรา
เอมขอโทษนะคะ เอมไม่น่าคิดทำเรื่องโง่ๆแบบนี้เลยอะ
ซึ่งหลังจากที่ซีรีส์สี่หัวใจแห่งขุนเขาประสบความสำเร็จอย่างเกินคาดหนุ่มหมากก็ได้มีโอกาสเล่นละครในโครงการ สี่บวกหนึ่ง Channel T Superstar ซึ่งโครงการนี้ถือว่าเป็นการรวมสุดยอดซุปเปอร์สตาร์ระดับแนวหน้าของเมืองไทยมาร่วมเล่นละครกันอย่างคับคั่งโดยงานนี้หนุ่มหมากก็ได้มีโอกาสประกบคู่กับสาวญาญ่าอุรัสยานางเอกแนวหน้าของเมืองไทยในเรื่องตะวันเดือดเรื่องนี้ก็บอกเลยค่ะว่าดราม่าแบบสุดๆและก็ดึกก็ติดกันแบบสุดๆเช่นกันส่งผลให้ชื่อเสียงของหนุ่มคนนี้กลายเป็นที่รู้จักของคนทั่วประเทศในทันที
ยังเก็บรักนั้น อยู่ในหัวใจ เธอจะรู้ไหมฉันยังคงพร่ำเพ้อหลับตาทุกครั้ง ก็ยังเห็นเพียงแต่เธอ ฉันยังคิดถึงเธอเสมอ ไม่เคยจะลบเลือน
ซึ่งโครงการนี้ประสบความสำเร็จถึงขนาดมีการจัดคอนเสิร์ตให้กับทั้ง ห้า หนุ่มอย่างเป็นทางการกับคอนเสิร์ต สี่บวกหนึ่ง Channel T Superstar ที่เป็นการรวบรวมสุดยอดซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทย มาร้องเล่นเต้นรำเพื่อเป็นของขวัญพิเศษให้กับแฟนๆ ของหนุ่มๆ กลุ่มนี้อีกด้วย
หมาก ปริญ
มันอยู่ไหน มีไหมใคร มาบอกเธอ หัก ที่ได้ไหม อยากได้จัง ออก
มาริโอ เมาเรอร์
ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้น ขอแค่เพียงยังมีใคร ที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่ง
เคนภูมิภูมิ
จะมีใครใครรักคนหน้าตาอย่างฉันที่มันธรรมดา ไม่เข้าตาเหมือนใครใคร
บอยปกรณ์
ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่ง หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าขึ้นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าครับไม่รู้จะทำ
และณเดชน์คุกิมิยะ
บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ที่ฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก็บอกคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม
ขอบอกว่างานนี้สุดยอดของความฟิน ฟินและก็ฟิน ใครไม่ได้ดูแล้วก็บอกได้คำเดียวว่าพลาดค่ะ ส่วนละครอีกเรื่องที่ไม่พูดถึงคงจะเป็นไปไม่ได้ นั่นก็คือเรื่องปัญญาชนก้นครัว ที่หนุ่มหมากได้ประกบคู่กับสาวคิมคิมเบอรี่นั่นเองค่ะ งานนี้บอกเลยว่าทั้งหวานทั้งฮาแบบสุดๆ แถมพระนางยังแอบมีข่าวกุ๊กกิ๊กกันนอกจออีกด้วยทำให้คนดูเนี่ยฟินอินและจิ้นในคู่นี้เขารักกันนอกจอจริงๆซะด้วย
ช่วยบอกสักที รักไม่รัก ง่ายง่าย บอกได้ไหมรีบตอบ เธอช่วยคิดเราอยากฟังคำว่ารักช่วยบอกสักที เฮ้ย รักไม่รักแค่นี้ง่ายง่าย ตอบได้ไหมรีบตอบ ก็มันกลัวไม่ทัน เธอช่วยคิดเรา ก็คงจะดี
มามามาตอนนั้นต่อยจิ้นยังไงจิ้นแค่ไหนเห็นที่ว่าจะยาก เพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเขามีหวานใจเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้ว แถมยังเป็นถึงระดับผู้จัดละครค่ายยักษ์ใหญ่ซะด้วย หนุ่มหมากก็คงได้แค่แอบแอบแทะแทะเล็มเล็มไปตามภาษาเท่านั้นละค่ะ แต่การที่หนุ่มคนนี้เขาแอบจิ้นกับสาวคิมก็ทำให้เป็นเรื่องราวใหญ่โตมโหฬารได้อยู่เหมือนกัน เพราะว่าหวานใจตัวจริงอย่างหนุ่มเจษณัฐพงษ์ในตอนนั้นเขาก็ของขึ้นอยู่เหมือนกันถึงขั้นแบนหนุ่มหมากเลยทีเดียวค่ะ มาก็แอบมากระลิ้มกระเหลี่ยแฟนตัวเองสักขนาดเนี่ยใครเขาจะยอมจริงไหมล่ะคะ ในเรื่องของความรักหนุ่มคนนี้เขาก็เป็นหนุ่มเจ้าเสน่ห์อยู่ไม่น้อยมีข่าวกับสาวๆมาตั้งแต่เข้าวงการไม่ว่าจะเป็นสาวมินณัฐวราที่ก่อนหน้านี้ก็เคยคบหาดูใจกันอยู่พักหนึ่งแต่ก็ต้องแยกทางกันไปตามภาษาหญิงชายเจ้าเสน่ห์หลังจากนั้นหนุ่มหมากก็มีข่าวกับผู้หญิงมากหน้าหลายตาไม่ว่าจะเป็นสาวเต้ยจรินพรที่สาวคนนี้หนุ่มหมากเขายอมรับเลยว่าเขาชอบและออกอาการเขินทุกครั้งที่ได้ใกล้กับสาวเต้ยและอีกหนึ่งคนที่เป็นข่าวด้วยนั่นก็คือสาววิววรรณรสซึ่งคู่นี้เขาก็เป็นข่าวกันอย่างต่อเนื่องแต่พอนักข่าวจ่อไมค์ถามก็บอกว่าเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นค่ะอ้าวเพื่อนก็เพื่อนนะคะแต่สำหรับสาวคนล่าสุดที่ดูเหมือนว่าจะปฏิเสธลำบากลำบากก็น่าจะเป็นกับสาวคิมคิมเบอรี่นี่แหละค่ะที่ก่อนหน้านี้หนุ่มหมากก็เป็นข่าวกับสาวคิมมาโดยตลอดแต่ทั้งคู่ก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นอะไรกันจริงๆจนล่าสุดเหมือนทั้งคู่จะเหนื่อยกับการปฏิเสธความสัมพันธ์ระหว่างกันและกันซะและทั้งคู่เริ่มจะไปไหนมาไหนกันอย่างเปิดเผยหรือแม้กระทั่งการตอบคำถามต่อสื่อเริ่มที่จะไม่ปฏิเสธปากแข็งเหมือนแต่ก่อนแล้วงานนี้ก็ทำเอาติ่งทั้งหลายเนี่ยฟินจิกหมอนกันเป็นแถวเลยเลยค่ะส่วนเรื่องงานอื่นๆก็ไม่ต้องพูดถึงไม่ว่าจะเป็นงานโฆษณาหนุ่มคนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกที่มีงานโฆษณาเข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายไม่ว่าจะเปิดไปช่องไหนก็จะเจอหนุ่มคนนี้เป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายอีกทั้งงานถ่ายแบบงานมิวสิกวิดีโอหนุ่มคนนี้ก็มีมาให้หายคิดถึงกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
Only only you ฉันรู้แล้วว่า เธอคือคนที่ฟ้าส่งมาใช่ไหม รักเธอ ฟังไว้ ทุกห้องใจฉันมี Only only you
ฉันรู้แค่ฉันจะรัก รักเธอไปจนกว่าเธอจะรู้ เธอจะรับไหมฉันไม่รู้ แต่ฉันจะอยู่ให้รู้ว่า บนโลกใบนี้คงไม่มีใครแล้วที่จะรักใครสักคนจนหมดหัวใจ เท่าที่ฉันรักเธอ
สำหรับแฟนๆ คนไหนที่กำลังคิดถึงหนุ่มคนนี้อยู่ต้องขอบอกเลยว่าอดทนรออีกแป๊บเดียวเท่านั้นละค่ะเพราะตอนนี้หนุ่มคนนี้ก็มีละครจอรอ on air อยู่ถึงสี่เรื่องตอนนี้กำลังเร่งถ่ายทำกันอยู่อดใจรอกันนิดหนึ่งนะคะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับวินาทีดาวของเราในวันนี้เชื่อว่าหลายๆคนก็คงเต็มอิ่มไปตามๆกันและสำหรับครั้งหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปย้อนวันวันวินาทีดาวของซุปตาคนไหนขออุบไว้ก่อนแต่บอกได้คำเดียวว่าห้ามพลาดเลยละค่ะ
นาน
โอ้โหเรียกว่าเส้นทางการเป็นดาวของหมากเนี่ยก็เรียกว่าโอ๊ยมีหลายเรื่องราวมากๆเลยนั่นเองนะคะ ที่เกิดขึ้นแต่ที่แน่นอนเลยค่ะ ว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะฟินกับเรื่องของคู่จิ้นมากกว่า
ตอนนี้โอ้ยน่าจะเกินคำว่าคู่จิ้นแล้วหรือเปล่าเพราะว่าเป็นพี่คนที่สนิทเกินกว่าคำว่าพี่แต่ยังไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรนะคุณผู้ชมค่ะอ่ะ
อืม อื
เดี๋ยวรอดูว่าสัปดาห์หน้านะคะจะเป็นวินาทีดาวของใครส่วนตอนนี้พักสักครู่เดียวช่วงหน้ายังมีเรื่องราวข่าวบันเทิงรออยู่อีกค่ะ
ม ค่ะ